สวัสดีท่านผู้ชมเข้าสู่chaiวิน channel วันนี้ จะพาเพื่อนๆมา เที่ยวชมบรรยากาศตลาดปัฐวิกร ดูว่า มันจะมีพวก ของมือสองนะเพื่อน ของมือหนึ่งก็มี ของใหม่ๆเพื่อน ของราคาสบายกระเป๋าเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆ มาตามมาแล้วกันเพื่อนๆ โอ้ เพื่อน กิโลละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ชั่งเป็นกิโลเลยนะเพื่อน มันจะมีสามสี่โซนนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวมาดูเซรามิกก่อนเพื่อน พวกจานชาม แก้วเซรามิก อันนี้ที่กองมือหือมานี่กิโลละหนึ่งร้อยนะเพื่อนเลือกได้เลยนะเพื่อน เสื้อ ทั้งชายทั้งหญิงเลยเพื่อน ก็เลือกดูได้เลยนะเพื่อน ถัดมาอีกร้านหนึ่งเพื่อน ก็จะเป็นกรอบรูป อันนี้จิ๊กซอว์เพื่อน เมื่อก่อนฮิตมากเลย เป็นตัวต่อต่อกันนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะปู ผ้าเต็นท์นะเพื่อน เสือวางขายได้เลยเพื่อน จะเป็นรูปภาพเพื่อนแล้วก็จะมี จิ๊กซอว์ มีเพลงประกอบด้วยเพื่อนเลือกดูได้ตามสบายนะเพื่อนเฮ้ยรูปนี้สวยเพื่อน เป็นรูปเป็นเซียเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนมือสองนะเพื่อน มีให้เลือกหลายแบบเลยเพื่อน ใช่ กางเกงตัวละหนึ่งร้อยบาท ของผู้หญิงนะเพื่อน ช่างใหญ่กำลังต่อเติมหลังคาเพื่อน เรามาอีกโซนนึงเพื่อน นี่เส้นอะไรเจ๊ นะครับเส้นอะไร
นั้นสองร้อยค่ะ
ฮะ
สองร้อยค่ะ สองร้อยบาท
สองร้อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดเพื่อน ตัวละ สามสิบห้าสามตัวร้อยก็ตีละตัวละสามสิบห้าบาทนะเพื่อน ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อยืดหมดเลยเพื่อน มาโซนนี้ก็ อยู่ในเต็นท์นะเพื่อน ใช่ จะใช้ได้ไหมเนี่ยเพื่อน ใช่ เจอเข็มขัดอีกแล้วเพื่อน มีเยอะเลยนะเพื่อนนะเกงยีนแว่นตา เขาก็พับชั้นๆเลยเพื่อนวางเป็นชั้นเป็นชั้น เพื่อนๆสนใจก็แวะมาดูกันได้เลยนะ ส่วนนี้จะใส่กล่องมาเพื่อนให้เลือกเองเลยของเล่นเด็กๆนะเพื่อน มาดูกันนี่เพื่อน อันนี้มือสองนะเพื่อน กล้อง ไม่รู้มือสองหรือมือไหนเลยเพื่อน ส่วนมากจะใส่กล่องใส่กล่องเพื่อนๆ หมวกกันน็อก เอามาดูโซนด้านหลังนะเพื่อน มีป้ายห้ามเหมือนกันนะเพื่อนห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่ม แอลกอฮอล์พื้นที่ตลาดปัฐวิกรอ่ะมาดูกันเพื่อน โซนด้านหลังก็จะมีของใหม่ก็มีนะเพื่อน โอ้ อันนี้ของใหม่เลยนะเพื่อน ราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะเพื่อนเนี่ย สวยเลย วางพื้นก็มีนะเพื่อน อันนี้สาย สายสะพายนะเพื่อนเนี่ย ทีแรกคิดว่าเข็มขัดไม่ใช่นะเพื่อน ดู โอ้โห นี่ขนาดมือสองนะเพื่อน นี่เก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้พันห้าพันหกเพื่อน นี่เราก็มาอยู่ตอนโซนด้านหลังเพื่อนหลังคา ตัวนี้ทำใหม่นะเพื่อนเนี่ยหลังคา อากาศอบอ้าวค่อนข้างจะร้อนนะเพื่อน มาเพื่อนๆตามมาดูแล้วกัน อันนี้ต่างหูนะเพื่อน นี่ อันนี้วิบวับวิบวิบ เอาเล็กๆกันนะเพื่อน ข้างในก็จะเป็นสักด้วยนะเพื่อน
รูใหญ่ก็ต้องเจาะเพิ่ม ก็เจาะเพิ่ม
เส้นเส้นละร้อยเนาะ
นั่นน่ะร้อยจ้ะ เจาะเพิ่มหลายรูอยู่ อย่างนี้เลย
เพิ่มอย่างละสองก็ได้เผื่อ
เนี่ย
เผื่อขดเผื่อ
อ๋อมันมาหน้าสองหลังสอง
ได้ ได้หนึ่งเส้นแล้วเพื่อนๆ หาตั้งนาน นี่มีหมวกด้วย
หน้าหน่อย
ครับ นี่
ยังไม่ตังป้า
อ๋อ มาดูร้านอิเล็กทรอนิกส์กันเพื่อนๆมีถ่าน หลายแบบเลยเพื่อน เอ สาม ถ่านนาฬิกา รีโมทมีหลายรุ่นเลยเพื่อน
จะมาทำมีแฟนกันตรงๆก่อนวันวาเลนไทน์ปีนี้แน่นอน เอ็งจำคำพี่ไว้ให้ดี ถ้าอยาก Love อะมันต้องใช้เล่ห์สะกด
ดูไฟ
love ให้เธอจำด้วยเสน่ห์แห่งผู้นำ
มาดูร้านนี้กันเพื่อน อุปกรณ์เครื่องมือช่างทั่วไปเพื่อน ครีมเก้าสิบบาท ร้อยยี่สิบ ราคาก็มาตรฐานนะเพื่อน อันนี้ร้อยยี่สิบ กรรไกรตัดกิ่งไม้เพื่อน แต่แจ หกเหลี่ยมโซโลเจ็ดสิบบาท มีหลายแบบนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะเพื่อนค้อน ใบตัด เครื่องมือช่างนะเพื่อน บางร้านก็จะมีธงฟ้าประชารัฐด้วยนะเพื่อน อันนี้อยู่ช่วงท้ายซอยนะเพื่อนก็เดินตรงมามีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะเพื่อน อันนี้มาถ่ายให้เพื่อนเพื่อนๆได้ดูรอบสองนะเพื่อน รอบแรกมาถ่ายทำเสร็จแล้ว โทรศัพท์แตกเพื่อนๆก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่ง โซนด้านหลังก็จะมีที่จอดรถเพื่อนๆกว้างขวางเลยทีเดียว ค่าจอดก็ยี่สิบบาทเพื่อนๆ โซนท้ายๆก็จะเป็นต้นไม้นะเพื่อนๆมีหลายแบบนะเพื่อนๆของมือสองต้นไม้ของใหม่ก็มีนะเพื่อน ของอิเล็กทรอนิกส์ ก็จะมีร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะเพื่อน เรามาเจอกลุ่มทรัพย์แล้วนะเพื่อนราคาห้าบาทมา มาตามดูกันเพื่อน ราคาเริ่มต้นด้วยห้าบาท ทีวีก็มีเพื่อนๆ เท่ากับ ตาดีได้ตาร้ายเสียเพื่อน ไม่แน่ใจว่าใช้ได้เปล่านะ ลำโพง นาฬิกา ซื้อแล้วก็ต้อง ลุ้นอีกใช้ได้ไม่ได้นะเพื่อน ฝั่งนี้จะสิบบาทได้เพื่อน <coughs> ไม้แขวนเสื้อ กระเช้าเพื่อน ก็จะมีปนๆกันนะเพื่อน โอ้โหนี่ก็มาฮือมาเลยเพื่อน อยากได้ก็ต้อง มันเลื้อยออกมาเพื่อน มาดูไฟฉายกันนะเพื่อน ไฟฉายหลายอันมากเลยเพื่อน สายสัญญาณเพื่อน ยังใช้ได้เลยเพื่อน อะแดปเตอร์ ที่ชาร์จเพื่อน อันนี้เก๋มากเลยเพื่อนเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องใส่ของมันเพื่อน ด้านในก็จะเป็นสนามฟุตซอลจอดรถพร้อมเพื่อนๆ เสื้อเริ่มต้นยี่สิบบาท เสื้อยืดอ่ะเพื่อน อันนี้เสื้ออะไรเพื่อนเสื้อหมีเพื่อนยาวมากเลย ไอ้นี่เซลล์นะเพื่อนเขียนป้ายบอกเลย หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ กระเพาะปลาน้ำแดงน่ากินมากเลยนะ ช่วงนี้ตรุษจีนนะเพื่อน ขนมเข่ง เจ็ดบาท คู่ยี่สิบบาท วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆ ตลาดปัฐวิกร นวมินทร์เจ็ดสิบสอง ห้าบาทสิบบาทมาเพื่อนๆ วันนี้ก็จบรีวิวให้เพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อน วันนี้ก็จบรีวิวแค่นี้เพื่อนๆบ๊ายบาย ตามกดซับ